สิ่งที่บิวอยากจะเน้นย้ำกับทุกคนเลยคือเวลาทำคลิปจำไว้ด้วยว่าคลิปคุณต้องแก้ปัญหาให้ใครบางคน คลิปคุณจะต้องมีการช่วยเหลือคนอะไรบางอย่าง มันถึงทำให้คนรู้สึกเชื่อใจและอยากซื้อกับคุณ เห็นภาพไหม คลิปคุณที่คุณทำอย่าทำแค่แบบว่าขายอย่างเดียวสมมติคุณขายกล้อง สมมติบิวขายกล้องอย่างเงี้ยบิวแค่บอกว่าชูกล้องขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วบอกกล้องตัวนี้ดีมาก ซื้อไปแล้วคุณจะถ่ายรูปสวย มันก็รู้สึกเฉยๆ ก็รู้สึกว่าโอเคเขาก็บอกแหละว่ากล้องนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะไม่รู้สึกอะไรต่อ มันจะไม่รู้สึกอยากติดตาม จะไม่รู้สึกเชื่อใจคนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ช่วยแก้ปัญหาหรือว่าช่วยอะไรบางอย่างเขา แต่ถ้าบิวเปลี่ยนใหม่เป็นบอกว่าอ่ะบิวขายกล้องมือสอง เอากล้องขึ้นมาโชว์แล้วบอกกล้องตัวนี้ดีมาก ถ่ายรูปสวย เดี๋ยวจะมาสอนวิธีถ่ายรูปง่ายๆด้วยกล้องตัวนี้ ทำแบบนั้นแบบนี้เข้าไป setting ตรงนี้ตั้งค่าตรงเนี้ย พอคนเขาเริ่มเห็นคุณค่าว่าคุณให้อะไรบางอย่าง แก้ปัญหาอะไรได้บางอย่าง เขาจะเริ่มเชื่อใจคุณ พอเขาเริ่มเชื่อใจคุณเสร็จปุ๊บ มันก็จะง่ายขึ้นที่ทำให้เขาอยากจะซื้อกับคุณในอนาคตถัดไปนะคะ เหมือนบิวเนี่ย บิวทำคอร์สใช่ปะบิวทำคอร์สออนไลน์ บิวก็จะไม่ได้มาถึงแล้วพูดเลยว่า มาซื้อคอร์สบิว คอร์สบิวดีที่สุด สอนถ่ายรูป มาเรียนปุ๊บคุณจะถ่ายรูปเป็น บิวไม่ได้แบบโปรโมทอย่างนั้นเลยทันที แต่สิ่งที่บิวให้คือบิวสอนคุณก่อน บิวให้ความรู้คุณก่อน บอกคุณไปย้ำๆซ้ำๆว่าเรื่องนี้ทำยังไง ถ่ายรูปเป็นแบบไหน เทคนิคอะไรยังไงต่างๆ พอเราสอนคนไปเยอะๆอย่างเงี้ย พอเราสอนคนไปเยอะๆ จนเขาเกิดความเชื่อใจ แล้วถ้าเกิดว่าเขาวันหนึ่งเขาสนใจว่าเขาอยากเรียนถ่ายรูป เขาอยากติดต่องาน หรือเขาอยากจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย เขาก็จะนึกถึงบิว เพราะเขาเชื่อใจบิวไปแล้วจากคลิปความรู้ที่บิวให้ เพราะว่าบิวไปช่วยแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้กับเขา มันคือการให้คุณค่าบางอย่าง ถ้าเกิดคุณให้คุณค่าบางอย่างกับคนคนเขาจะจำได้ นึกออกไหมเหมือนเวลามีใครมาช่วยอะไรเราอะเราจำได้อยู่แล้ว พอเราจำได้ปุ๊บ ครั้งหน้าเวลาเขาต้องการอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องที่เราแบบ service หรือเรื่องที่เราสอนหรือเรื่องที่เราขายอะเขาก็อยากที่จะมาหาเรา เห็นภาพป่ะทุกคน เห็นภาพไหม